สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถ่ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ รถไฟฟ้านะฮะ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ พาเด็กตัวเล็กนะครับ ลูกชายนะครับ ออกมานั่งเล่นนะครับ วันนี้ก็แบตก็ชาร์จเต็มแล้วนะครับ เต็มเรียบร้อยแต่ตอนนี้ไม่มีแดดแล้วครับ ต้องใช้แบตนะครับ วิ่งนะฮะ ก็บรรยากาศก็ค่อนข้างจะดีนะครับ ไม่มีแดดร่มๆนะฮะ ก็แบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ สิบสอง แอมป์นะครับ ก็ชาร์จครึ่งวันนะครับ ชาร์จด้วยแสงโซล่าสองแผ่นนะครับ โซล่าเซลล์นะครับ แผงอ่อน แปดสิบ วัตต์นะครับ สิบแปด โวลต์นะครับ แผงที่แข็งๆก็ แปดสิบ วัตต์เหมือนกันนะครับ สิบแปด โวลต์นะครับ ผมใช้ที่ชาร์จก็เป็น step up นะครับ ตัวนี้นะฮะ step up ตัวนี้นะครับ up ให้ได้ ห้าสิบเจ็ด โวลต์นะครับ ที่จะชาร์จแบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ข้างในนะฮะ ของลิเธียมนะครับ ส่วนโช้คนะครับ โช้คด้านหน้านะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทำเป็นโช้คสปริงนะครับ กันสั่นนะฮะ ครับ ด้านหลังก็จะมีโช้คมอไซค์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เบรกก็จะเป็นดิสเบรกมอไซค์นะครับ ยึดไปแล้วนะฮะ ไฟส่วนไฟข้างหลังนะฮะ ก็จะเป็นไฟหลอด แอล อี ดี นะครับ โชว์อยู่นะครับ ไฟหน้านะฮะ ก็ ก็มีเพียงเท่านี้นะรถคันนี้นะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ อาจจะต้องตกแต่งอีก ด้านหลังจะทำเป็นกระบะนะครับ เพราะว่าดูแล้วหัวมันยาวเกินนะครับ ดูนี้มันไม่สวยนะครับ ผมก็ต้องทำเป็นกระบะยื่นออกไปนะครับ เพื่อให้หัวมันดูแล้วหัวมันชันลงมานิดนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็สวัสดีครับ ไปแล้วครับ